ครับคลิปนี้เรามาดูสวนสักปลูกประมาณ ห้า ปีเข้าปีที่ห้า ก็ ลำต้นก็ ใหญ่พอสมควรนะครับนี่นะครับ ระยะระหว่างต้นก็ สองเมตรนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะให้ลำต้นที่ ใกล้เคียงกันนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องมีการตัดสางเพราะว่า มันก็จะขึ้นแย่ง แสงกันนะครับ ส่วนพื้น มันก็จะมีวัชพืชเพราะว่าแสง มันไม่มีแล้วนะครับ วัชพืชก็จะไม่เจริญเติบโตเมื่อเทียบกับด้านข้าง ที่มีแสงมันก็จะ มีวัชพืช นะครับ เราดูนะครับ สวนนี้ปลูกสามไร่นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็เลยปลูกสัก เราสังเกตว่าจะมี ไม้ราบ ขึ้นมาแต่ก็ ไม่สามารถเติบโตได้เพราะแสงไม่มีนะครับ นี่ก็เข้าหน้าฝนนะครับมันก็เจริญเติบโตเต็มที่ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการดายหญ้าหรือการ สางกิ่ง นะครับ บางต้นก็จะมีกิ่ง เล็กๆออกมาอันนี้อาจจะต้องตัด ตัดทิ้งนะครับตัวนี้ แต่ถ้าขึ้นไปมันก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่ นี่ครับต้นที่ไม่อุดมสมบูรณ์ เล็กๆก็ประมาณต้นนี้ฮะ นี่ครับ การเจริญเติบโตช่วงนี้ก็จะเป็นการเจริญเติบโตในแนวดิ่งเป็นหลักเพื่อแย่งแสงกันนะครับ ลำต้นก็จะตรง นะครับสังเกตว่าลำต้นก็จะตรง ดูตัวนี้โตไม่ทันเพื่อนนะครับ นี่ครับ โตไม่ทันเพื่อน ที่ต้นอื่นก็โตตามปกตินะครับ เราก็จะตรงมากนะครับ ต้นสัก พวกวัชพืชต่างๆในตัวอย่างเตี้ยตัวนี้ก็จะ ไม่มีนะครับหมด การปลูกสักก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ ลงทุนด้านเวลา ก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรครับ จบสำหรับการปลูกสัก ดูต้นใหญ่ๆกันบ้างครับ นี่ครับต้นที่ใหญ่ๆครับ ต้นอยู่ริมขอบก็จะใหญ่กว่าที่อื่นนะครับ ต้นที่ริมริมรั้วนะครับ ก็จะใหญ่กว่า ต้นที่อยู่ข้างในเพราะว่าได้รับแสงได้รับอาหารโดยตรง ครับ นี่นะครับ ต้นที่อยู่ริมก็จะใหญ่ นี่นะครับ ดูแถวริมก็จะใหญ่ กว่าแถว ด้านในนะครับ ก็ผืนนี้ประมาณสามไร่นะครับกับการปลูกสัก ปลูกมาแล้วห้าปีนะครับ ลำปางอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางก็เป็น จุดที่เหมาะรับ สักมากพื้นดินอากาศ นี่ก็มีปลวกมากินบ้างนะครับ แต่ก็กินแค่เนื้อไม้อาเปลือกไม้ครับเนื้อไม้กินไม่ได้ นะครับ ก็เป็นการสร้างป่าอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการปลูกสัก นี่ก็ตรงนี้ก็จะลำต้นใหญ่เป็นพิเศษ ก็อยู่ริมแล้วก็แสงเข้าถึงนะครับ ครับสำหรับใครอยากปลูกสักก็ มีที่ดินรู้ทำอะไรก็ปลูกได้เลยนะครับ ก็ปลูก วันนี้ อีก ยี่สิบสามสิบ ปีค่อยขายครับ มันเป็นการเก็บ เงิน ออมไว้อย่างหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับการปลูกสักทอง ก็มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ